ผมอะตอนเด็กๆอะชอบนั่งดู ตอนจบละคร มันจะเป็นฉากพระนางที่ต่อสู้เรื่องความรักกันมาทั้งชีวิต ส่วนใหญ่ซีนก็จะเป็นซีนยืนโอบกอดกันอยู่ริมทะเล อยู่ใต้ต้นไม้ อยู่ภูเขาหรืออาจจะเป็นซีนก้าวเท้าเข้าประตูวิวาห์ในทุกๆครั้งอะผมมีความรู้สึกว่า
อืม
อันเนี้ยมันไม่ใช่ตอน อวสานนะมันไม่ใช่คำว่าจบบริบูรณ์อะแต่มันคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างทำไมความรักที่โรแมนติกที่สุดเนี่ยคือความรักที่มัน ไม่สมหวัง ความโรแมนติกมันคือการเหลือพื้นที่แห่งความไม่รู้
อืม
การที่เรายังไม่ได้เจอความเป็นจริงของชีวิตคู่อะมันมีความโรแมนติกอยู่ในนั้น เพราะ เรายังไม่เคยเห็นเวอร์ชั่นที่ดากานดากระเตงลูกมา แล้วก็ตะโกนด่าไข่ย้อยว่าทำไมไม่ล้างจานและไข่ย้อยกำลังแบบเป็นศิลปินมีหนวดวาดภาพอยู่แล้วหันไปแบบพี่แบบเมื่อก่อนเนี่ยแกเคยล้างแปรงให้ฉันวันนี้เนี่ยจานกินข้าวด้วยกันแกยังไม่ล้าง
อืม
เราไม่เคยเห็นภาพนี้
อืม ความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวัง มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันโรแมนติกที่สุดสำหรับเรา ความสัมพันธ์ที่โรแมนติกที่สุดสำหรับเราคือความสัมพันธ์ที่
อืม
มีการเสียสละ มีการพยายามถึงที่สุด มีการสู้ว่า
อืม
เออ ฉันเลือกคนนี้
พูดเพื่อความสัมพันธ์นี้